ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลง FEAR ตำนานนะครับ โดยใช้ลูกซอง EX นะครับ ทำไมผมถึงใช้ลูกซอง EX ครับ เพราะว่าแม่งห้าม Barrett ตระกูล Barrett ทุกชนิดเลยนะครับ เนี่ย Barrett กระบอกนี้ก็เล่นไม่ได้ กระบอกนี้ก็ยังเล่นไม่ได้เลย แถมเวอร์ฮันเตอร์ก็ยังเล่นไม่ได้นะครับ ก็จำใจต้องเล่นลูกซองนะครับ แม่งมีปืนเดียวแหละที่เล่นผ่านนะครับ ก็มาลองเล่นคนเดียวนะว่าแม่งจะผ่านหรือเปล่า เขามั่นใจไว้สูงไว้ว่าต้องผ่าน มันก็ต้องผ่านนะ จะพยายามให้ตายให้น้อยที่สุดนะครับ โอเคตุยหลังกูวะ ดูชุบผมไว้นะ ตอนนี้มี 239 แล้วก็ที่กดเลือดธรรมดามี 426 อัน กดค้าง 448 อันครับ จะพยายามใช้น้อยที่สุดนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เอาตัวไหนก่อนดีว่าแม่งเยอะมาก เลือกไม่ถูกเลย ตัวนี้แล้วกัน เอาทีละตัวนะครับ เรียบร้อยครับ กด F ไป1ครั้งนะครับ ด่านแรกผ่านไปชิวๆครับ ด่าน2ละ พวกนี้ชอบมาข้างหลังจังวะ รอบนี้มีบอส3ตัวนะครับ เอาตัวไหนก่อนดี ตัวนี้ก่อนแล้วกัน แข็งเลย เอาทีละตัวนะครับ โอ้ยมันปล่อยพิษแล้วเว้ย รีบตายเดี๋ยววะ เพื่อนมึงมาแล้ว เพื่อนมึงมาหากูแล้ว เออ ตายไป เหลือ2นะครับ กระสุนก็จะหมดแล้วเนี่ย ไม่ตายสักทีวะ ตาย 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 ตายไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งนะครับ ลูกหมดพอดีครับ <laughs> ศูนย์นัดเลย แสดงว่าผมใช้กระสุนประหยัดนั่นเนี่ยประหยัดหรือเปล่าวะใช้จนหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พวกตัวไร้คานเนี่ย ไม่ชอบมันจริง รอบนี้มีบอส2ตัวนะกำจัดตัวเล็กก่อนนะ เข้ามาจุนจ้าน หลังอีก นี่มันชอบเข้าหลังจริงเว้ย เฮ้ย สัตว์ระเบิดใส่แม่งเลย บอสจะเพิ่งไปสนใจแม่งนะครับเอาตัวเล็กไว้ก่อน เฮ้ยบอสจะพุ่งไอ้เชี่ยเอ้ยดีนะ แม่งติดอะไรวะเมื่อกี้ <laughs> แข็งไว้ซะ ที่บอสแข็งนี่คือผมใช้ skill สัตว์เลี้ยงนะครับ เป็น skill น้ำแข็งนะครับทำให้ศัตรูแข็ง ในเวลา3วินะครับ ไปตายสักตีแม่งกระสุนจะหมดแล้วเนี่ยตายสักตัวเดี๋ยววะ เชี่ยไม่ตายสักตัวเลยเว้ย พกก็ฆ่าได้นะ พกแม่งความแรงยิ่งกว่าสไนอีกละ90กว่า เอ้ยแข็งดิแข็งดิ ตายไปหนึ่งนะ มันก็ตายด้วยพกซะ ชิบหายละด่าน4แล้วนี่ว่ะไวชิบหาย วางกับระเบิดไว้ก่อนครับจุ๊บโอเค โอ้ยมีตุ๋ยหลังไอ้สัตว์ แม่งหลายว่ะกดระเบิดกัน ตูม ไอตัวหลังแดงนี่ผมพยายามยิงหัวนะครับเพราะยิงหลังไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีตัวล่อให้ไม่มีคนล่อให้นะครับ เพราะว่าแม่งเล่นคนเดียวไง อยากอวดเก่งไงเล่นคนเดียว <laughs> โอ้ยปล่อยสายฟ้าไป ยิงหัวมันครับยิงหัวมันยิงหัวมันจะตายไวไวนะครับถ้าเท่ากับยิงหลังอุ้ยตายตายตาย เกือบตายสัตว์ โดดด้วยว่ะ เอฟก่อน แข็งดิบอส บอสแข็งไปนะครับเอาตัวเล็กก่อน เอาตัวเล็กก็เสือกแข็งด้วย กระสุนกระสุนหมดกระสุนหมด โอเคตัวเล็กตายแล้ว คราวนี้ก็เหลือแต่บอสนะครับ แป๊บเดียวแม่งก็ตายแล้ว โอเค บอสตายเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมใส่เซตงูนะครับ เลือด108ตอนนี้มาถึงด่าน5แล้วยังไม่ตายเลย ดูแต้มไปฝั่งขวาผมเลย เป็นแสนอะไม่ได้ใช้เลยไม่ได้แลกเลย <laughs> ไม่รู้จะแลกไปทำไมนะครับ จริงเอามันกว่าเยอะ ตอนนี้ก็ยังไม่ตายสักตัวนะ จะพยายามตายให้น้อยที่สุดนะครับ หลบหลังรูเนี่ยแล้วก็ซุ่มยิงมันนะ พยายามหลบไอ้นี้นั่นด้วยนะ เดี๋ยวพอมันปล่อยนั่นอีกรอบผมจะไปดูกระสุนนะครับ ดูดดูดดูด แล้วก็ลบ นี่หลบได้นะครับ ถ้าเกิดมีการ์ดดูดกระสุนเร็วก็ว่าไปอย่างนะ <laughs> หลบหลบหลบหาทางหลบก่อน เชียหลบไม่พ้นนะครับ ถ้ายิงไกลๆมันจะลดน้อยนะครับ ถ้าไปยิงไกลๆนี้ลดถึง 70-80 เลยนะผมว่า ตอนนี้คูณผมก็18แล้วนะ เลือดบอสมันเท่าไหร่วะเนี่ย อึดชิบหาย69% แล้ว 68 แล้ว กระสุนจะหมดแล้วด้วย ดูดก่อน ดูดก่อน เอาล่วงไอ้เหี้ยชิบหาย หลบด่วนครับ หลบด่วน <laughs> มันจะปล่อย Fear of Death แล้วครับ เตรียมตัวครับ เตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมใจครับ ปล่อยมากูรออยู่เว้ย ชิบหายโดนแข็งด้วย สงสัยผมต้องยอมตายแล้วแหละจังหวะเนี้ย ยอมตายไปหนึ่งตัวครับ ถือว่ากูยอมมึงด้วย 50% แล้วนะครับครึ่งทางแล้ว แป๊บเดียวครับ ปล่อย Fear of Death อีกแล้ว ลบ โอเค เชี่ย ลืมดูนะครับลืมหลบเลยอุ้ย ตัวเต็มครับตายไป2ครับ ปล่อย Fear of Death มาอีกรอบนึงมากูรอมึงอยู่ ปล่อยมา โอเคหลบนะครับหลบ คราวนี้ถึงเวลาบู๊แล้วไม่แอบแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยโดนแต่น้ำแข็งวะ เสีย แข็งนานเลยยอมตายอีกแล้ว บอกไงว่ากูยอมมึงนะยอมไป2ตัวแล้ว เฮ้ยปล่อย Fear of Death เนี่ยยิงตรงเนี้ยยิงใกล้ๆมันถึงจะลดเร็วนะครับ กด F ไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ใกล้ตัวมัน โอเค ตอนปล่อยลูกน้องมานะครับ ตอนนี้เหลือ 22% ยิงแต่ลูกน้องนะครับไม่ต้องไปสนใจบอส ปล่อยบอสไป โอเคมันตายแล้วครับ มันไม่ได้ตายดิลูกน้องมันตาย เอ้ย ลืมไปอย่าไปยิงมันอย่าไปสะกิดมันแรงนะครับใช้พกยิงทีละนิดนะครับ เอ้ยมึงปล่อยที่อะไรอ่ะเยอะแยะ 21% สะกิดมันครับสะกิดมัน สะกิดมันเบาๆนะเดี๋ยวมันปล่อยลูกน้องมาเดี๋ยวมันโกรธแม่งปล่อยลูกน้องมาอีกกูก็ซวยเดี๋ยววะ เฮียเหมือนหัววะ ปล่อยลูกน้องมันด้วย เฮ้ยลบ ไม่พ้นว่ะ โอเคใจเย็นใจเย็นจังหวะนี้ใจเย็นนะ 9% แล้ว สะกิดมันเบาๆอย่าสะกิดแรง หลบมันนะ หลบพ้นนะครับเฮ้ยปล่อยแล้ว ยิงไงหยุดครับยิงไงหยุด ยอมตายนะครับเนี่ย โอเคยิงเรื่อยๆครับ 9% 8% 7% 6% วัดดวงครับ 5% 5% 4 3 3% แล้วไอ้เหี้ยมันปล่อยลูกน้องมา วัดดวงกับมันแล้วล่ะ2 1 1จะเอาไงไอ้สัตว์ 1% 1% ไอ้เหี้ยลูกหมด <laughs> ไอ้เหี้ย เหลือ 2% แล้ว ปล่อยลูกน้องมาอีก โอ เคนะครับปล่อยลูกน้องมาเราต้องวัดดวงนี้แล้ว เฮ้ย กูจะไม่ยอมแพ้มึงหรอกเว้ย เฮ้ย กูไม่ยอมแพ้มึงหรอกเว้ย 1% เนี่ยไอ้เหี้ยไม่ 1% มันยากเย็นขนาดนี้ ตาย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 ไอ้เหี้ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ไม่ยอมตายเลยนะมึง หน้าด้านมาก มึงหน้าด้านมาก ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกว่าจะตายสัตว์ตายแล้วเนี่ยตายไป8ตัวอยู่ เฮ้อ เหนื่อยเลย ยิงจะตายแล้วนะเนี่ยแม่งเล่นตัวไม่ยอมตาย
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.